ในแวดวงลูกทุ่งรับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอนค่ะแต่ว่าข่าวแรกคุณผู้ชมต้องบอกว่าปั๊วปังแล้วก็สดสดร้อนร้อนๆคือร้อนจริงๆคุณผู้ชมจาก
ค่ะ เฮ้
ค่ะ
ย
งานบวงสรวงเมื่อเช้านี้ค่ะ
เออ
เออ
ที่ลานด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์คุณผู้ชมมันร้อนอยู่แล้ว
พี่แจ๊คไปมาใช่ไหมเออ
ถูกต้องนะคะร้อนอยู่แล้วแล้วก็นักแสดงเนี่ยคือครบครันแล้วก็ร้อนจริงๆฮอตแต่ละคนฮอตมาก
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือแม่ใบเตยอาร์สยามนี
จ้า
่
เออฮอตยิ่งกว่าอากาศอีก
จริง
อุ้ยหายป่วยโควิดเรียบร้อย
แม่
ถูกต้องนะคะแข็งแรงแล้วคุณผู้ชมแล้วนางก็แบบใส่แบบสั้นมาเลย
เนาะ
อา
โชว์เรียวขามาเนี่ยคุณผู้ชมนะคะมาบวงสรวงก็คือกลับมารับละครนะคะในรอบหลายปีเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งานนี้นะคะทั้งร้องทั้งเต้นแถมได้ประชันลูกทุ่งค่อนวงการต้องบอกนี้นะคะรวบรวมมาหมดหนึ่งในนั้นก็คือเปาเปาวลีคุณผู้ชม
โอ้โฮ
ค่ะ
คือต่างค่ายเพิ่งได้มาเจอกันครั้งแรกเนี่ยค่ะงานนี้แม่ใบของเรานะคะจัดเต็มให้สมกับแฟนรอคอยค่ะนี่นะคะก็ซ้อมเต้นมาก่อนเลยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นนะคะว่าเธอแบบซ้อมเต้นเยอะมากใน
อืม
TikTok เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เจอใบเตยนะคะก็เลยต้องถามถึงประสบการณ์ลูกสาวน้องเวทมนต์ติดโควิดก่อนที่ใบเตยพี่แม่แล้วก็คนในครอบครัวติดตามกันหมดเลยยกเว้นน้องลุกน้องชายรอดนะ
อืม
ค่ะ
คะซึ่งใบเตยก็บอกว่าโหเป็นเหตุการณ์ที่บาดใจเหลือเกินนะคะยิ่งตอนที่ลูกสาวป่วยนะคะรู้เลยนะคะว่าความเป็นมนุษย์แม่เนี่ยความรักลูกจากก้นบึ้งหัวใจมันเป็นอย่างไรนะคะโดยถึงแม้ตอนนี้จะหายแล้วนะคะแต่ว่าใบเตยพี่แม่แล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ป้องกันสุดฤทธิ์เลยล่ะค่ะไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ก็เป็นเรื่องงงๆอยู่ในชีวิตคือเราอะคิดว่าเราไปทำงานไปเจอคนมาตลอดเราต้องเริ่มเป็นถูกไหมพี่แจ๊กกะลีนแต่ว่ากลายเป็นแบบช็อกมากที่ ลูกเป็นก่อนใบเตยต้องดูแลตัวเองแล้วตัวเองก็คือพังมากพอดูแลลูกมันไม่ได้นอนอยู่แล้วแล้วพยาบาลอะไรไม่มีใครมาช่วยอะไรเราได้มันโคตรเหนื่อยอะโคตรเหนื่อยแล้วดันเป็นทั้งครอบครัวไงเรื่องหาโรงพยาบาลเรื่องจะแบบจะกลับไปเอาของยังไงจะย้ายแม่ไปอยู่ตรงนี้ยังไงต้องไม่มีใครอยู่ที่บ้านต้องคลีนบ้านทั้งหมดคือก็จะวุ่นวายหน่อย
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องผ่านมาได้
นะคะผ่านไปแล้วแต่อีกหนึ่งเรื่องหน่อยสุดๆผ่านไม่ได้จริงๆค่ะกระเป๋าใบรักหายไง
ค่ะ อะไรอะแม่ โอ้ใช่หลายหมื่นนะ
เออยังไงอะเจอไหม
กระเป๋าใบนั้นนะคะที่ใส่ไปในงานไว้อาลัยคุณแตงโมเนี่ยคุณผู้ชมที่ถือไปวันนั้นเนี่ยค่ะหายคุณผู้ชมหาไม่เจอตามตำรวจแล้วก็คือท้ายที่สุดก็คือทำใจแล้วละ
ค่ะ อา
ใบนี้โอ้ยใบนี้เป็น
จ้ะ
อืม
แสนนะเนี่ย
โอ้โห
เป็นเราก็ทำใจไม่ได้นะตั้งหลายตังค์นะใบหนึ่งอะ
ใช่ ไปฟังเสียงใบเตยหน่อยค่ะ
กระเป๋าก็หายวับไปกับตาหายไปเลยหายอยู่แล้วมันก็คือของหายอะค่ะ
ค่ะทำใจว่าจะเจอไหมคะคิดว่า
ไม่เลยไม่คิดว่าจะเจอตั้งแต่วันนั้นอยู่แล้วเพราะว่ารู้เลยว่าเขาก็เอาไปแล้วมันก็ไม่มีทางเจอเลยอะ
นะคะคือวันนั้นนะคือสัมภาษณ์นะคะเสร็จก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ลืมวางไว้แล้วปรากฏมันก็หายไปเลย
อืม
แล้วก็คือไปดูกล้องวงจรปิดแล้วนะมันก็หาไม่เจอจริง
ค่ะ คือคนมันเยอะด้วยแหละในวันนั้นเนาะ
ใช่
ๆค่ะฟาดเคราะห์ไปนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมขาจากสาวใบเตยมาต่อกันที่ข่าวดี